ก็เราก็รอใช้เวลายาวนานมากเหมือนกัน ก็น้องกันค่ะนภัทรของเรา
ในที่สุด
ไม่ลืมไม่พลาดนะคะ ซึ่งก็เนี่ยแหละ คือว่าตั้งใจจะไปสัมภาษณ์กันเลยเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจอน้องกันอีกนานเลยค่ะ
นี่
เดี๋ยวจะมีรอบกาล่า รู้สึกหลายคนส่ง SMS บอกว่าวันนี้มีรอบ preview แต่เขาอาจจะไม่ได้เชิญสื่อพี่ไม่ได้ไปนะคะ
ค่ะ อ๋อ
อาจจะไปรอบวันอื่น คงได้ไปดูแล้วก็มาบอกแล้ว 90
แต่ว่าน้องกันพักผ่อนเต็มที่ยังพี่
ก็นอนตี 2ตี 3อะค่ะยิ่งใกล้วันจะ on stage ยิ่งต้องแบบ
ค่ะ
ทุ่มเทเต็มที่มาก แต่ว่าผมยาวแล้วนะ
ยาวแล้ว
ผมจากตัดวันนั้นที่ซ้อมนะคะ
เออ
ก็ดูเป็นทหารอเมริกันดีนะ คิดถึงอ่ะ จริงจุดนี้จริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูสองหนุ่มหล่อนะคะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าภาพบรรยากาศไม่มีนะคะ เนื่องจากแบบว่า ทางภูริพัฒน์เขาไม่ได้อนุญาตให้สัมภาษณ์ได้
ไม่ให้อ่า
ไม่อนุญาตให้เก็บภาพได้สัมภาษณ์ก็ดีแล้วแหละ
ค่ะ อืม
นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปดูเลยค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้มาอัดวันวาน
ครับ
ไซง่อน
มิสไซง่อนครับก็มากับ
ค่ะ
ผู้กำกับครับผมพี่บอยแล้วก็นักแสดงพี่คิวพี่เบนพี่นิวนะครับแล้วก็นางเอกสองคนพี่แก้มพี่เน็ตด้วย
ค่ะ ค่ะตัวเกรียมเลยไหมคะวันนี้เบาๆ
นิดนึงครับนิดนึงครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยแบบเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นมิสไซง่อนนี่มันยากลำบากขนาดไหนคะ
ก็ทุกคนแบบว่าเต็มที่มากๆครับผมตลอดระยะเวลาหลายๆเดือนที่ผ่านมาที่เราเริ่มมีการออดิชั่นเริ่มมีการฝึกซ้อมมานะครับผมแล้วก็ต้องฝึกฝนในเรื่องของการร้องการแสดงอย่างเต็มที่มากๆเพราะว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
มาตรฐานระดับโลกครับเรื่องนี้เป็นมาตรฐานที่ทางฝรั่งเขาต้องคัดสรรเองนะครับก็คือทุกคนเต็มที่มากจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ความพร้อมเกือบจะ
อ่า ค่ะ
100% แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนแบบว่าเป็นตัวละครมากขึ้นอย่างตัวกันเนี่ยก็จะมีความเป็นคริสต์มากขึ้นแล้วฮะ
อ่ะ ค่ะก็จะจูบกันไม่ใช่แซวเล่นอีกแล้ว
อ๋อ ก็
อยาก
คงจะต้องมีบ้างครับผมฮะ
นิดนึงค่ะอยากดูเฮลิคอปเตอร์อ่ะมันมีจริงสวยไหมใหญ่มาก
สวยมากผมได้เข้าไปในฉากนี้แล้วผมรู้สึกว่า
ค่ะ
มันเป็นบรรยากาศที่แบบมันเห็นภาพสงครามจริงๆครับแล้วก็ได้เห็นว่ามันคือความสูญเสียจริงๆว่าเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายในวันนั้นเนี่ยมันกำลังจะออกจากไซ่ง่อนไปแล้วก็เป็นความสูญเสียของคนเวียดนามในที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะ อ่า ค่ะอ่า อ่า ค่ะแต่คุณคริสผมยาวแล้วนะคะจากวันนั้น
ครับผมยาวแล้วฮะครับผม
ต้องตัดเติดอะไรไหมคะ
ต้องตัดเพิ่มครับต้องตัดเพิ่มครับ
ค่ะแต่ก็ดูเป็นฝรั่งนะพอมันยาวแล้วนะ
ครับผมก็มีการปรับลุคนิดเล็กน้อยครับ
อ๋อค่ะก็วันนี้ความพร้อม100%เราให้เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ผมให้ประมาณ 95 96% แล้วตอนนี้ใกล้มากๆแล้วครับ
อ๋อค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะเริ่ม on stage แล้วเนาะ
ใช่ครับที่หน้าก็จะเริ่ม on stage แล้วก็ทุกคนอยากให้ถึงวันที่คนดูจะมาดูเร็วๆครับแล้วก็จะได้รู้ว่า
ค่ะ ค่ะเออ
ละครเวทีระดับโลกมันยิ่งใหญ่ยังไงแล้วก็อยากจะดูเสียงตอบรับจากแฟนๆเหมือนกันว่าชื่นชอบหรือเปล่าครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะมีรักแฟนคลับอยากรู้ว่าจะมีรอบให้ได้ดูไหมบัตรยังพอเหลืออยู่ไหมคะอืม
อ๋อ บัตรยังขายอยู่ครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ค่ะอ๋อ อืมค่ะจะมีรอบวันเกิดด้วยไหม
แล้ววันเกิดกันน่าจะเป็นวันหยุดนะครับวันรู้สึกจะเป็นวันอังคารปีนี้23
23 วันหยุดเหรออ๋อ
ตุลาครับ
ค่ะค่ะแต่ว่ามีแฟนคลับเหมารอบให้น้องกันด้วย
จริงฮะ
จะไปดู
โอ้ดีใจมากก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันนะครับที่ให้การสนับสนุนกันทุกงานมาว่าจะเป็นละครซิงเกิลหรือว่าละครเวทีนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่างานหลังจากนี้ก็จะแน่นละ7 วันไม่ว่าจะเป็นละครซิทคอมทำไงคะ
ใช่ครับก็ต้องแบ่งเวลาครับแล้วก็เรียนหนังสือด้วยตอนนี้ใกล้สอบแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องเริ่มติวแล้วครับแล้วก็ส่วนคู่กรรมเนี่ยก็โชคดีที่ว่าเขารอให้เราเป็น character เป็นคริสไปสักประมาณเดือน เดือนกว่าๆก่อนแล้วถึงจะเริ่มถ่ายบทของวนัทอีกทีหนึ่ง
อ่าค่ะ แยกกันอีกทีหนึ่งส่วนซิทคอมอาจจะเห็นน้อยนิดนึงแฟนคลับบอก
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผมอาจจะเห็น
พี่ปัน
หนุ่มปันน้อย
นิดนึง
น้อยสักนิดหนึ่งในช่วงนี้เพราะว่าหนุ่มปันก็ต้องมาแบ่งเวลาไปเป็นหนุ่มคริสเป็นหนุ่มวนัทบ้างเล็กน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับยังมีพี่ชายเหมือนกันครับธันวาอยู่นะครับยังมี
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวที่น่ารักน่ารักอยู่นะครับผมก็ฝากด้วยละกันกับลูกพี่ลูกน้องนะครับทุกวันเสาร์6
อืม
โมงเย็นครับ
ค่ะรบกวนถามวันนี้นิดนึงเฉียดเฉียดกันไหมคะกับไฟมารเนี่ยค่ะ
เฉียดหรือเปล่าตอนนั้นผมไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมานะครับก็
เออเออค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าพอกระชัดใช่ไหมฮะครับก็มาช่วงเช้า
ค่ะ เออค่ะ
ผมมาช่วงต่อจากเขาช่วงเที่ยงอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เจอกันครับไม่ได้เจอกันเห็นเขาถ่ายแวบๆในสตูครับ
อืมค่ะแต่ เออค่ะแต่อย่างที่บอกคือตอนนี้รักไม่ยุ่งมุ่ง
ครับตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวครับแล้วก็เต็มที่มากๆคือ ก็หนักครับหนักมากกับการซ้อมมิสไซง่อนทุกวันนะครับผมเวลาเราซ้อมเสร็จแล้วก็แบบเหนื่อยมากใช้พลังเยอะมากกับละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ค่ะอืม อืม ค่ะฝากเอาใจช่วยหน่อยค่ะกับแฟนคลับหลายคนก็
ครับ ก็ฝาก
คงจะได้เจอกันน้อยลงอย่างนี้
นะครับให้กำลัง ใจหนุ่มคริสด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับละครเวทีมิสไซง่อนจริงนะครับผมใกล้จะเล่นแล้วด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่า
ก็ใครที่คิดถึงกันก็มาดูละครเวทีเยอะๆครับผมมิสไซง่อน
จ้ะ
The Musical นะครับผมเริ่มรอบแรก 27 กันยายนนี้นะครับผมซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ยี่ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม พี่กันเต็มเลย นนท์ให้ดูทำไมนะ